สวัสดีค่ะ ส่งงานค่ะ ไฟหรี่ค่ะ ไฟหรี่เป็นวงแหวน แอล อี ดี พร้อม Devil Eye นะคะ ไฟต่ำค่ะ พอเปิดไฟต่ำตัว Devil Eye จะตัดระบบอัตโนมัตินะคะ โปรเจคเตอร์ของทางร้านทุกตัวเป็นไบซีนอนสูงต่ำในตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาชมแสงหน้าตัวรถกันค่ะ สูงค่ะ ชมแสงผ่านฟิล์มตัวรถนะคะ สูงค่ะ ค่ะ ค่ะ ทางร้านนะคะ มีห้องตั้งไฟในระดับมาตรฐานนะคะ คันนี้เป็น Toyota Altis นะคะ ลูกค้าได้เข้ามาทำการติดตั้งนะคะ เป็นชุดโปรเจคเตอร์ BI-VOX เก้าจุดหนึ่ง Black Edition นะคะ พร้อม Ballast TC-X ห้าสิบห้า วัตต์นะคะ Blue Devil Eye นะคะ แล้วก็หลอด แอล อี ดี ที่ไฟสูงนะคะ สูงค่ะ ไปค่ะ สนใจงานดีๆเนียนๆนะคะ ติดต่อได้ที่ทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ทุกสาขา ขอบคุณค่ะ